อยนะครับให้ปักต้นกฐินให้ด้วยครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเนาะ นะครับก็ เนี่ยลุงนนท์กำลังดำเนินการให้นะครับแป๊บหนึ่งนะชมพู่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ด้วย อันนี้500นะครับลุงนนท์ก็ดำเนินการสาธุขอบุญกุศลที่ได้ทำขอให้มีความสุขความเจริญให้ครอบครัวญาติมิตรบริวารร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาสาธุสาธุสาธุ ครับอีกอันนึงนะครับ ลุงนนท์ก็ดำเนินการให้เรียบร้อย ครับสาธุสาธุขอให้ได้บุญอานิสงส์มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาสาธุสาธุ โอเค ใส่นี้นี่ปื๊ดปากแล้วปื๊ด ปื๊ดนี่โอ้โห ครับเอานี่ ปื๊ดนี่ นะครับขอให้รวยๆนะครับขอให้พี่น้องที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ